คดีนี้ไปดูตำรวจรักษาความสงบที่สยบด้วยเสียงเพลง
ครับ ผมจ่าสิบตำรวจทวีศักดิ์ขันแก้ว ผู้บังคับหมู่งานจราจรสภอ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ได้ มีคนแจ้งว่ามีชายคนหนึ่งนะครับกำลังคลุ้มคลั่งอยู่
ชายฟันหลอคนนี้แหละครับเป็นคนบ้ากำลังอาละวาดอยู่เลยแกบ้าร้องเพลงร้องไปก็ฟันไปครับ
หนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนชนีเป็นคนหนักแผ่นดิน
แกนั่นแหละคนหนักแผ่นดินโอ้ยร้องซะรุนแรงเลยเดี๋ยวก็ได้มีเจ็บมีตายกันบ้างล่ะทำไงล่ะครับ
หนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนชนีเป็นคนหนักแผ่นดินอย่ามานะมึง
เฮ้ย
กันไว้
โอ้เสียงแว่วๆโอ้โหเจ๋งจริงๆคุณตำรวจต่อเพลงกับมันเลยโอ้โหดูมัน
ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน
น่า
ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่มึงตายแน่ไอ้หวัง
อ้าว อ้าวอ้าวหยุดทำไมหยุดปุ๊บมันก็ขึ้นเพลงใหม่สิต่อให้ได้นะครับต่อให้ได้ต่อไม่ได้มันฟันตายเลยนะครับพี่ตำรวจ
ไอ้หวังตายแน่มึงตายแน่ไอ้หวัง
พอศพในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง พอศพในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลง
โอ้ร้องเพลงพม่ารำขวานซะด้วย
พอศพในตาพม่าก็ฆ่าไม่ลงพม่ายืนงงปล่อยควานหลุดมือ
โอ้โห ตามเพลงเป๊ะๆหลุดจริงๆด้วยครับนี่มันคิดว่ามันเล่นมิวสิกวิดีโอหรือยังไงครับเนี่ยฮะพี่หรอโอ้
แสงจันทร์นวลผ่อง
อันแน่ โอ้
นภาเผาพางดังทองมือมองแล้วสุขอุลา
ชวนร้องเพลงคู่กันซะแล้ว เอา
สวยสว่างฟางตา ฟ้าชื่นวิญญาณ
โอ้มีร้องตอบด้วยครับ
จุมพีทุกคืนเห็นนภา
เห็นนภา สวยนะ
ร้องเพราะในตัวเอง
ใจนัก แกงละคายไม่ชื่น
ไม่ต้องกลัวเป็น
แล้วทั้งคู่ก็ร้องเพลงกันไปก็รักกันไปก็ไปแต่งงานลงท้ายกันที่โรงพักครับ <laughs> ดีครับรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยวุ้ย
เขาร้องจนจบเพลงครับแล้วผมก็ร้องต่อร้องผัดกันร้องกันไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับก็เขาก็อารมณ์ดี
รักกันขนาดนี้แจกการ์ดเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจทวีศักดิ์ขันแก้วผู้บังคับหมู่งานจราจรสภอ.เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าของเรื่องดวลเพลง